ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นการ service รถด้วยตัวเองนะครับ วันนี้จะทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะ อันนี้ที่ผมใช้ก็คือตัวนี้นะ ของ Honda โดย น้ำยาเติมหม้อน้ำสูตรพิเศษ ชนิดไม่ต้องผสมน้ำเพราะว่าอันนี้เขาผสมน้ำมาให้แล้ว แล้วเราก็เติมลงไปเลย อ่า วิธีดู วิธีดูนะครับ อันนี้ อันนี้ผมอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะ ระหว่างโลกับ ขีดสูงสุด ขีดสูงสุดก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ เราก็เติม เติมไปให้ถึงขีดสูงสุดเลย แต่ตอนนี้ก็อยู่แค่ระหว่างกึ่งกลางมันก็โอเคแล้วล่ะ แต่ผม อยากให้มันเติมให้มันถึงขีดสุดอะ อ่า เรามาเติมกันเลยดีกว่า วิธีอันนี้นะ นี่ เราก็ดึงแผ่นยางออก แล้วเราก็ เสียบเข้าไปเลย ดึง งัดจบ เก็บ แล้วสำหรับอันนี้เราดึงเราสามารถดึงออกไปได้เลยนะ ดึง ปึ้ง สำหรับอันนี้นะ เป็นปริมาณหนึ่งลิตร อันนี้ผมได้มานะ ได้มาจาก ช่างโอ ช่างโอหอยทากซิ่งเขาให้มา มันเหลือประมาณสักนิดหน่อยแหละ หนึ่งลิตรน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละ เราก็เติมไปเลย ไม่ต้องผสมน้ำ เติมไปเลย เราต้องคอยดูขีดด้วยนะว่ามันถึงหรือยัง อย่าให้มันเกิน ถึงแล้ว เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ เราก็ทำการปิด ปิด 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 อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้ค่อนข้างปิดยากหน่อยนะ ต้องกดให้เข้าให้มิดชิด อ่า กด นี่นะครับ แล้วก็กดลงไปเลย ปึ้ง ใส่ เรียบร้อย เป็นการจบ นี่หมดห่วง วิ่งได้อีกหลายเดือน อ่า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ